สวัสดีม.6 ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลูกก็จะเป็นเรื่องของอาณาจักร ของสิ่งมีชีวิตจริงๆแล้วนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรโมเนรานะครับเนาะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะมีลักษณะหรือมีองค์ประกอบของเซลล์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับลูกเราได้ทำใบกิจกรรมที่6นะครับก็คืออาณาจักรไวรานะครับเราก็จะเห็นว่า ไวรัสนั้นนะครับ นอกจากจะมี โทษแล้วนะครับ ประโยชน์ของไวรัสนั้นก็มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ช่างครับทุกอย่างถ้าเราเรียนรู้นะครับ ให้เข้าใจเข้าถึงถ่องแท้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้นั่นเองนะครับ รวมถึงเราก็สามารถป้องกันระมัดระวังตัวเองได้อย่างมีเหตุมีผลนะครับ เช่นเดียวกันครับกับวันนี้เราจะมาพูดถึง สิ่งมีชีวิตนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ บางคนนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขามีอยู่บนโลกนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตนั้นนะครับลูกก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรโมเนรานะครับ ก็คือพวกแบคทีเรียนั่นเองโอเคนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปประกอบไปกิจกรรมที่7นะครับ กิจกรรมที่7นะลูกนะอาณาจักรโมเนราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับลูกก่อนที่เราจะ พูดถึงอาณาจักรโมเนราสิ่งแรกนะครับที่เรียนจะต้องเข้าใจก่อนเป็นการทบทวนนะครับก็คือ ลักษณะเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอยู่2ชนิดนะครับ2รูปแบบ แบบแรกนะครับที่เรียกว่า prokaryotic cell หรือโปรคาริโอต อีกแบบหนึ่งครับเซลล์ยูคาริโอตหรือ eukaryotic cell นะครับสองแบบนี้นะครับลูก <coughs> มีความแตกต่างกันตรงที่ เซลล์พวกโปรคาริโอตเนี่ยนะครับนักเรียนอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับเซลล์พวกโปรคาริโอตเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า สารพันธุกรรมเนี่ยครับลูก เนี่ยที่เป็นเส้นๆอยู่เนี่ย ไม่มีนิวเคลียสล้อมรอบไม่มีเยื่อหุ้มล้อมรอบนะครับเพราะฉะนั้นสารพันธุกรรมเนี่ยก็จะล่องลอยอยู่ในไซโทพลาซึมนะครับแล้วเราเรียกมันว่านิวคลีออยด์โอเคนะแต่เซลล์พวกยูคาริโอตนะครับลูกสารพันธุกรรมเนี่ยจะมีนิวเคลียส nuclear membrane นะครับล้อมรอบอันนี้เนาะเห็นไหมเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับเพราะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นโครงสร้างที่สำคัญโครงสร้างหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่านิวเคลียสนั่นเองนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างโปรคาริโอตกับยูคาริโอตซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรโมเนรานี้นะครับเป็นเซลล์ประเภทโปรคาริโอตนะครับโอเคนะ ถ้าเราจัดจำแนกนะครับสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโมเนรานะครับลูก เขาจะแบ่งออกเป็น2โดเมนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ใน การจัดโดเมนของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตทั้งโลกเนี่ยเขาจัดออกเป็น3โดเมนนะครับก็คือโดเมนแบคทีเรีย อาร์เคียแล้วก็ยูคาริยาโอเคนะ ซึ่งทั้ง3โดเมนนั้นมีบรรพบุรุษร่วมกัน ถ้าทบทวนนิดนึงนะครับลำดับในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับใหญ่สุดนะอันดับแรกสุดเลยจัดแบบหยาบสุดนะ เราเรียกว่าโดเมน ในหนึ่งโดเมนนะครับก็จะมีหลายอาณาจักรหรือหลาย kingdom ไหม จำได้ไหมครับที่เราทำใบงานกัน จาก kingdom ครับ ก็จะมีหลายไฟลัม ไหม kingdom ไฟลัมใช่ไหมครับจากนั้นก็จะเป็นคลาสใช่ไหม จากนั้นก็จะเป็น order ใช่ไหมครับ family genus นะครับ แล้วก็ระดับที่เล็กที่สุดนะครับก็คือความเป็นตัวเป็นตนแล้วก็คือระดับสปีชีส์นะครับ โอเคนะ เนี่ย3โดเมนที่พูดถึงครับอยู่ในการจัดกลุ่มที่หยาบที่สุดเลยนะครับโอเคนะ ทีนี้อยากให้นักเรียนดูภาพนี้นิดนึงนะครับเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับในการแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็น3โดเมนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียอาร์เคียแล้วก็ยูคาริยาเนี่ยนะครับลูก3โดเมนนี้เราจะเห็นว่า2โดเมนนี้นะครับเนี่ย โดเมนแบคทีเรียนะครับแล้วก็อาร์เคียเนี่ย2โดเมนนี้ เป็นพวกโปรคาริโอตนะครับ และอยู่ในอาณาจักรเดียวกันนะลูกนะคืออาณาจักร โมเนรา โมเน ราเหมือนกันโอเคนะ ส่วนพวกยูคาริโอตครับที่เหลือเนี่ยโดเมนเดียวยูคาริยาเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น4อาณาจักรก็คือโปรติสตาแพลนเต้ฟังไจแล้วก็แอนนิมาเลีย โอเคนะโอเคนะครับ อ่ะ เพราะนั้นนี่คือการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับวันนี้เราอยู่ที่โมเนรานะครับอ่ะสิ่งมีชีวิตในจากโมเนราครับถ้าเราเรียกเล่นๆนะครับมันก็คือพวกแบคทีเรียนั่นเองนะครับซึ่งถ้าจัดจำแนกตามรูปร่างเนี่ยนะลูกนะแบคทีเรียก็จะมีรูปร่างอยู่3แบบนะครับแบบแรกก็คือ cocci หรือ coccus นะครับเนี่ย ก็คือกลมๆแบบที่2นะครับ bacilli หรือ bacillus ก็เป็นแท่งเห็นไหมแบบที่3ครับ spirilla นะครับ spiral นะเป็นเกลียวนะครับ3แบบไม่ว่าจะแบบไหนครับก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวโอเคนะ ทีนี้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรมอเนราเนี่ยนะครับลูกนะเป็นสิ่งมีชีวิตพวกโปรคาริโอตนะครับหรือ prokaryotic cell ที่ครูได้พูดไปแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารพันธุกรรมครับไม่มีเยื่อหุ้ม สารพันธุกรรมนั้นล่องลอยอยู่ในไซโทพลาซึมเลยนะครับเราเรียกว่านิวคลีออยด์โอเคนะจริงๆนี่ความรู้ม.4 นะครับลูกความรู้พื้นฐานนี่ทบทวนเฉยๆ ผนังเซลล์ครับของพวกแบคทีเรียครับเป็นพวกเปปติโดไกลแคนนะต่างจากสัตว์ต่างจากเห็ดนะครับ ส่วนใหญ่ครับมีเซลล์เดียวหรือบางทีอาจอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเราเรียกว่าโคโลนีหรือเป็นสายนะครับแต่ยังไงก็ตามเซลล์นั้นยังไม่มารวมกันเป็นเนื้อเยื่อนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นแค่เซลล์เซลล์เดียว สามแบบที่ครูพูดไปแล้วนะครับเป็นแท่งเนาะบาซิลัสกลมๆคอคคัสแล้วก็ spiral นะครับ spirillus นะครับก็คือ เป็นเกลียวๆนั่นเอง ทีนี้ <coughs> Subkingdom นะครับ Archaea Bacteria เมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าจะมีอยู่2 subkingdom ใช่ไหมครับก็คือ Kingdom Bacteria แล้วก็ Archaea Bacteria โอเคนะ พวก Archaea Bacteria เนี่ยนะครับผนังเซลล์ของเขาเนี่ยนะ ย้ำเลยนะครับไม่มีเปปติโดไกลแคนนะไม่มีสารพวกเปปติโดไกลแคนนะครับพวกนี้ครับพวก Archaea Bacteria เนี่ยเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในสภาพที่ extreme อยู่ในสภาพที่สุดๆสุดขั้วนะครับแบบ ร้อนจัดเค็มจัดความดันสูงมากอะไรเงี้ยมีความเป็นกรดสูงนะครับอยู่ในบริเวณทะเลลึกๆนะครับอยู่ในปากปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลอะไรเงี้ยนะครับที่แรงดันสูงๆมากๆเนี่ยนะครับ ซึ่ง แบคทีเรียพวก Archaea Bacteria เนี่ยนะเขาถือว่าเป็นแบคทีเรียโบราณนะครับแล้วเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆของโลกนะเพราะว่าช่วงแรกที่โลกเกิดขึ้นมาสภาพของโลกนะครับเป็นยังไงครับโอ้ออกซิเจนก็ต่ำมากใช่ไหมครับแทบจะไม่มีออกซิเจนเลยถูกต้องไหม ความร้อนก็สูงมากใช่ไหมครับความเป็นกรดอะไรพวกนี้สูงมากครับ เพราะนั้นครับสิ่งมีชีวิตที่จะอาศัยอยู่ได้ก็ต้องทนพวกนี้เขาก็เลยเชื่อว่าพวก Archaea Bacteria นี่แหละนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆของโลกเป็นเซลล์นะครับชนิดแรกๆของโลกทีนี้ถ้าเราแบ่ง Archaea Bacteria เนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับปัจจุบันนี้นะแต่ต่อไปเขาก็สามารถจัดได้อีกนะครับตามความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะก็คือกลุ่มพวก Euryarchaeota อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ Euryarchaeota นี่เป็นพวกที่สร้างมีเทนแล้วก็ชอบความเค็มจัด อีกกลุ่มหนึ่งครับ Crenarchaeota พวกนี้ ทนอุณหภูมิสูงแล้วก็กรดจัดเห็นไหมพวกนี้ต้องแบบเค็มจัดมีเทนสูงสูงอุณหภูมิร้อนอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอุณหภูมิสูงสภาพที่ความเป็นกรดสูงสูงนะเห็นไหม เนี่ย อ่ะทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งครับทีนี้ พวกยูแบคทีเรียก็คือพวกแบคทีเรียจริงๆแล้วนะครับที่ผนังเซลล์ครับเป็นพวกเปปติโดไกลแคนใช่ไหมจำได้ไหม เปปติโดไกลแคนนะครับเขียนอย่างนี้เนาะ จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มนะครับ 3 กลุ่มแรกครับเป็นพวกแบคทีเรียแกรมลบนะครับหรือ gram positive นะครับ อ๋อขออภัย gram negative พอไปเป็นลบเนาะขอโทษ gram negative นะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นพวกแบคทีเรียแกรมบวกนะครับ gram positive แบคทีเรียแล้วกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่ 5 คือพวกไซยาโนแบคทีเรีย มาดูกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มพวกที่เป็นแบคทีเรียแกรมลบพวกนี้จะย้อมติดสีสีแดงนะครับเป็นกลุ่มแรกคือกลุ่มพวกโปรตีโอแบคทีเรียนะครับ พวกนี้นะครับ พบได้มากที่สุดเลยนะครับในสิ่งแวดล้อม ความสำคัญของแบคทีเรียในโปรตีโอแบคทีเรียเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า เป็นแบคทีเรียครับที่ช่วยตรึงไนโตรเจนครับในอากาศเพื่อสร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนในดิน พืชใช่ไหมครับเขาต้องการไนโตรเจน แต่เขาไม่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้เพราะนั้นครับการที่เขามีแบคทีเรียครับอยู่แบคทีเรียพวกนี้ก็จะช่วยตรึงก๊าซไนโตรเจนที่ในอากาศแล้วก็สร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนในดินทำให้พืชสามารถเอาไปใช้ได้และพวกเราน่าจะคุ้นเคยกันครับคำนี้ตั้งแต่ม.ต้นเราก็เคยเรียนเนาะก็คือแบคทีเรียที่อยู่ในปมรากของถั่วใช่ไหมครับเพราะนั้นเห็นไหมเวลาเขาจะปรับปรุงดินใช่ไหมครับก่อนที่จะถึงฤดูการทำนาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีการปลูกพืชในกลุ่มของพวกถั่วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองบ้างละถั่วลิสงบ้างใช่ไหมหรือ อะไรนะที่เหลืองๆครูจำชื่อไม่ได้ที่ทุ่งเหลืองๆนะครับลูกอันนี้พวกนี้เป็นพืชตระกูลถั่วทั้งนั้นนะครับจะทำให้ในดินเนี่ยมีไนโตรเจนสูงเมื่อดินมีไนโตรเจนสูงก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีเห็นไหมครับบางทีเราเคยทำแต่เราไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรเนี่ยแหละครับจะไปอธิบายนั่นเองโอเคนะ กลุ่มต่อมาครับคลาไมเดียเนาะคลาไมเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปรสิตเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นโกโนเรียนี่นักเรียนอาจจะไม่คุ้นแต่พูดว่าหนองในนะครับเนี่ยนักเรียนจะคุ้นมากเลยนะครับอันนี้เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในกลุ่มคลาไมเดียนะครับเป็นแบคทีเรียแกรมอะไรครับแกรมลบนะครับ negative เห็นไหมย้อมติดสีแดงใช่ไหมครับแกรมลบนะ กลุ่มต่อมาครับนี่อันนี้เราน่าจะเคยได้ยินนะครับกลุ่มสไปโรคีตนะครับสไปโรไจรานะครับ อันนี้นะครับส่วนใหญ่ นะลูกมันจะเป็นแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคนะครับ โรคที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเนาะก็คือโรคฉี่หนูใช่ไหมครับเลปโตสไปโรซิสนะสมัยครูเด็กๆเนี่ยเขามีการรณรงค์แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับเลปโตสไปโรซิสนะเขารณรงค์ให้ป้องกันโรคนี้นะครับเวลาที่ไปทำสวนไปทำนาอย่างเงี้ยเขาให้ใส่รองเท้าบูทนะครับพยายามป้องกันนะครับไม่ให้เท้าของเราหรือมือของเราสัมผัสกับ พื้นที่บริเวณเปียกๆนะครับ โดยตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเท้าของเรามีบาดแผลหรือมือของเรามีบาดแผลเนี่ยนะครับเนี่ย เชื้อพวกนี้นะครับที่ เนี่ยกลุ่มสไปโรคีตนี่แหละครับ ที่มันมีพาหะเป็นหนูเนี่ยนะครับ แล้วหนูเนี่ยเห็นไหมครับมันฉี่ออกมาใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมเรามองไม่เห็นฉี่หนูใช่ไหมครับแบคทีเรียตัวนี้มันก็จะปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมทำให้สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำนาทำสวนนะลูกก็ป้องกันกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ กลุ่มที่ 4 ครับทีนี้เป็นพวกแบคทีเรียแกรมบวกนะครับหรือ gram positive bacteria นะครับอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำมาใช้ยาในการทำยาปฏิชีวนะนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆนะนักเรียนบางคนกินยาปฏิชีวนะแล้วไม่รู้นะครับว่าผลิตจากแบคทีเรียนะครับเนี่ยอย่างเช่น Streptomyces เนี่ยนะครับ แบคทีเรีย สกุล Streptomyces เนี่ยนะครับก็เอามาใช้ผลิตยาสเตรปโตไมซินเห็นไหมหรือเตตราไซคลินอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เป็นยาปฏิชีวนะนะครับสำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียเห็นไหมเอาสารพิษที่แบคทีเรียสร้างขึ้นมาทำลายแบคทีเรียนะครับ หรือที่เราเคยได้ยินบ่อยๆแน่นอนครับพวกแบคทีเรียสกุลบาซิลลัสใช่ไหม ที่เรามาใช้ในกระบวนการหมักการดองนะครับไม่ว่าจะเป็นผักดองเป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นมเปรี้ยวอย่างเงี้ยนะครับมี แบคทีเรียในกลุ่มนี้นะครับอีกกลุ่มนึงที่เราได้ยินแน่นอนครับแลคโตบาซิลลัสเห็นไหมในอะไรครับยาคูใช่ไหมครับมีแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสนะครับพวกเนี้ย นอกจากประโยชน์แล้วนะครับยังบางชนิดเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคได้นะครับอย่างเช่นโรคแอนแทรกนะครับนี่นักเรียนจะเคยได้ยินนะครับโรคแอนแทรกเกิดจากแบคทีเรียในกลุ่มนี้นะครับแบคทีเรียในกลุ่มแกรมบวก บางชนิดนะครับไม่มีผนังเซลล์นะครับมีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์อย่างเช่นไมโครพลาสมาเนี่ยนะครับเป็นเซลล์ที่เล็กที่สุดนะ ไมโครพลาสมาเนี่ยจัดเป็นเซลล์ที่เล็กที่สุดนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุของโรคปอดบวมด้วยนะครับในคนแล้วก็วัว โอเคนะครับนี่คือแบคทีเรียในกลุ่มแกรมบวก เนี่ยอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าแบคทีเรียในกลุ่มแกรมบวกหรือ gram positive เนี่ยนะครับ positive ก็บวกเนาะ positive จะย้อมติดสีน้ำเงินนะครับโอเคใช้สีย้อมในการแยกชนิดได้เห็นไหมครับเอามาทำแลคโตบาซิลลัสใช่ไหมครับมาทำโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เรากินกันแล้วก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ แบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย เป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นการที่เรากินยาปฏิชีวนะเข้าไปมันไปทำลายเชื้อแบคทีเรียมันไม่แยกนี่ยาปฏิชีวนะใช่ไหมมันทำลายทั้งแบคทีเรียที่เป็นโทษแล้วก็แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับการสูญเสียแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันทำให้แบคทีเรียที่เป็นโทษนี่สามารถเข้าไปครอบครองพื้นที่ได้มากขึ้นเพราะการเกิดโรคก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราจะพูดกันในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือการดื้อยานะครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับของโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะของคนไทยเนาะ แบคทีเรียในกลุ่มที่5นะครับที่เราน่าจะคุ้นเคยกันนะครับก็คือกลุ่มของไซยาโนแบคทีเรีย คำนี้นักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าพูดคำว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน นะสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ย นักเรียนอาจจะเคยได้ยินบ่อยอดีตนะครับเขา บอกว่าแบคทีเรียในกลุ่มนี้มันเป็นพวกสาหร่ายเขาเลยตั้งชื่อมันว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินตามสีของเขานะครับเขียวอมน้ำเงินแต่ต่อมานะครับ เขาพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะไอ้พวกนี้ไม่ใช่สาหร่ายนะ แต่เป็นแบคทีเรียก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นไซยาโนแบคทีเรีย แบคทีเรียพวกนี้สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับนะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ และนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาสันนิษฐานว่า แบคทีเรียกลุ่มนี้แหละครับน่าจะเป็นพวกที่ทำให้มีออกซิเจนครับในบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น จำได้ไหมที่ครูพูดไปว่าช่วงแรกที่โลกเกิดขึ้นมาออกซิเจนมันน้อยใช่ไหมครับแบคทีเรียพอมีแบคทีเรียพวกนี้เกิดขึ้นครับมันสังเคราะห์ด้วยแสงได้ พอสังเคราะห์แสงได้ใช่ไหมครับเขาสามารถเพิ่มปริมาณออกซิเจนในบรรยากาศได้ก็นำไปสู่การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตนะครับเรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้โอเคนะ นอกจาก นี้แล้วนะครับยังสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศได้ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกแอนามินา นอสต็อกออสซิลาเรียพวกนี้นะครับ เราจะพบแบคทีเรียพวกนี้ได้นะครับในแหนแดง นะเนี่ยแหนแดงนะครับที่เราไปเลี้ยงกันนะครับเพื่อ บำรุงดินบำรุงนาข้าวอะไรเงี้ยนะครับเนาะเลี้ยงแหนแดงในนาข้าวนะครับโอเคนะ อันนี้นะครับเป็นภาพของ ไซยาโนแบคทีเรียจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะมีลักษณะมารวมกลุ่มกันหรือต่อกันเป็นเส้นสายแต่ยังไงก็ตามก็ยังเป็นเซลล์เซลล์เดียวอยู่นะครับนี่คือ1เซลล์1เซลล์1เซลล์เห็นไหมครับเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็ยังเป็นเซลล์เดียวนี่ก็เป็นเซลล์เดียวเซลล์ยังไม่รวมเป็นเนื้อเยื่อนะครับพวกแบคทีเรีย หรืออย่างเช่นสาหร่ายเกลียวทองที่เรามาใช้ประโยชน์นี่โฆษณาขายเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหมครับสไปรูลิน่าใช่ไหม พวกนี้ครับเป็นสาหร่ายที่มีโปรตีนสูงนะ สูงขนาดไหนครับ สูงประมาณ60% ถึง 70% เลยนะครับเมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่นๆอย่างเช่นถั่วเหลืองที่เรากินกันที่ว่ามีโปรตีนสูงๆเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโปรตีนสูงกว่าเนื้อสัตว์บางชนิดด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีวิตามินด้วยนะครับก็เลยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับพวกสไปรูลิน่าที่ช่วงหนึ่งฮอตฮิตมากนะครับโฆษณาเยอะมากเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้ที่ครูพูดทิ้งไว้นะครับว่า ปัญหาสำคัญเลยนะครับ ของ โลกตอนนี้นะครับก็คือการที่เราขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะนักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยนะครับปฏิชีวนะเนี่ยที่ไปซื้อกันเนี่ยนะครับ ยาตัวนี้นะครับเป็นยาที่ใช้ในการทำลายเชื้อแบคทีเรีย ที่ เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก่อให้เกิดอาการต่างๆขึ้นมานะครับ โอเคไหมเช่นเป็นหนองอย่างเงี้ยนะครับคือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตไหมเวลาที่ แพทย์นะครับเขาจ่ายยาปฏิชีวนะเนี่ยเขาจะกำชับนะครับเภสัชกรเขาจะกำชับนะครับว่าหรือบางทีเขาเขียนไว้ข้างซองด้วยนะครับข้างซองต้องเขียนแน่นอนครับว่าทานยาต่อเนื่องกันจนหมดใช่ไหมครับเพราะอะไรทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับพออาการดีขึ้นก็เลิกกินถูกต้องไหมแต่ทีนี้นะพอเลิกกินครับ ยาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นยาทำลายแบคทีเรียสมมุติว่านะครับในร่างกายของเราเนี่ยมีแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคอยู่10เซลล์ พอเรากินยาปฏิชีวนะเข้าไปช่วงแรกๆเนี่ยนะครับยาปฏิชีวนะก็อาจจะไปทำลายได้8เซลล์ แต่อีกเมื่อทำลายไปได้8เซลล์เห็นไหมครับแบคทีเรียลดลง อาการดีขึ้นไหม อาการก็ดีขึ้นใช่ไหมครับเราก็เลิกกินยา แต่อีก2เซลล์ที่มันเหลืออยู่เนี่ยครับมันเป็นแบคทีเรียที่มีความทนทานต่อยาปฏิชีวนะตัวนั้นพูดง่ายๆถ้ากินเข้าไปในช่วงแรกๆมันยังไม่ตายแต่ต้องกินต่อเนื่องไปอีกเพื่อจะทำลายมันให้หมดเมื่อมันทนครับเพิ่งกินเข้าไปแล้วหยุดยาอี2ตัวนี้ครับเขาหยุดไหมเขาไม่ได้หยุดที่เพิ่มจำนวนเขาก็เพิ่มจำนวนต่อ เห็นไหม ทีนี้ เป็นยังไงครับกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มของเชื้อดื้อยาเมื่อมันเพิ่มจำนวนมากๆครับต่อไปครับเราก็ต้องหายาปฏิชีวนะตัวใหม่มาทำลายใช่ไหม ถ้ายังเป็นพฤติกรรมเหมือนเดิมอีกยาปฏิชีวนะก็ต้องหาตัวใหม่มาทำลายอีกนะครับสุดท้ายเชื้อพวกนี้มันจะพัฒนาไปเป็น superbug นะครับเป็นแบคทีเรียที่ ต้านทานยาปฏิชีวนะทุกชนิดบนโลกนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า เชื้อดื้อยาเนี่ยนะครับ มันเป็นอันตรายต่อเราได้ยังไงนะครับทำไมเคยสงสัยไหมว่ากินยาเท่าไหร่โรคก็ไม่หายนะพอกินยาปฏิชีวนะเข้าไปกลับทำร้ายร่างกายของเราเองนะครับ เป็นหวัดท้องเสียแผลสด กินยาปฏิชีวนะอย่างเช่นยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบไหม นะครับ มาดูกันว่ามันจำเป็นต้องกินไหมจริงๆแล้วมันไม่ต้องกินนะครับลูกตอนนี้เรื่องเร่งด่วนของโลกนะครับ นะคือ ตายเพราะไม่มียารักษาคำว่าไม่มียารักษาที่นี้คือไม่มียาปฏิชีวนะเพื่อที่จะไปต่อสู้กับแบคทีเรียนะครับและปัจจุบันนี้ บริษัทผลิตยาปฏิชีวนะบริษัทยาใหญ่ๆของโลกเนี่ย ไม่ค่อยทดลองเกี่ยวกับการผลิตยาปฏิชีวนะแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่านะมันไม่คุ้มทุนนะครับ นะ เขาบอกว่าครับทั่วโลกเนี่ยในแต่ละปีครับมีคนที่ต้องตายครับจากเชื้อดื้อยาเนี่ยนะครับ ประมาณ 10 ล้านคน คาดการณ์นี่คือการคาดการณ์นะครับว่าในปี 2530 เอ้ย 93 นะครับนะ คิดเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจประมาณ 3.5 พันล้านล้านบาท ประเทศไทยครับ ประเทศไทยนะมีอัตราการเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาปีละประมาณ 20,000 ถึง 38,000 คนตีง่ายประมาณปีละ 35,000 คนเยอะนะครับเชื้อดื้อยาเห็นไหมติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมครับตาย และนอกจากนี้ครับ ยังทำให้ผู้ป่วยต้องนอนโรงพยาบาลนานกว่าปกติด้วยนะครับแน่นอนเมื่อนอนโรงพยาบาลนานกว่าปกติครับก็สูญเสียใช่ไหมครับทางเศรษฐกิจใช่ไหมต้องเสียเวลาในการรักษามากขึ้นมีค่าใช้จ่ายในการรักษามากขึ้นปีละประมาณ 46,000 ล้าน เห็นไหม ซึ่งพวกนี้ครับ <laughs> มันมากกว่าโรคหัวใจขาดเลือดซะอีกนะครับโอเคนะทีนี้เชื้อดื้อยานะครับก็แน่นอนครูอธิบายไปแล้วคือเชื้อที่มันมีความทนทานต่อยาปฏิชีวนะนะครับและเมื่อมันไม่ตายใช่ไหมมันก็ส่งต่อพันธุกรรมทนทานนั้นต่อไป ไปเรื่อยๆนะครับพอ สุดท้ายแล้วไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนสามารถทำลายมันได้เชื้อตัวนั้นก็จะเพิ่มจำนวนมากแล้วก็ทำให้เราเสียชีวิตได้นั่นเองเห็นไหมครับเนี่ย แล้วมันดื้อยาได้ยังไงเห็นไหมครับพอร่างกายของเรามีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปใช่ไหม แบคทีเรียที่มีประโยชน์ในร่างกายของเรามีอยู่มากครับแล้วเรา พอแบคทีเรียตัวร้ายนี่อยู่ข้างนอกจู่โจมเข้าไปก็ทำให้เกิดโรคถูกต้องไหมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ในร่างกายเรามีแบคทีเรียที่มีประโยชน์อยู่เยอะแบคทีเรียก็เป็นแบคทีเรียเจ้าถิ่นใช่ไหมแบคทีเรียก่อโรคมันก็จะเป็นไงครับ มีพื้นที่อยู่ได้น้อยลง การเพิ่มจำนวนก็ยากขึ้นแต่ถ้าเรากินยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อครับแบคทีเรียเจ้าถิ่นแบคทีเรียที่ดีๆในร่างกายของเรามันตายไป พอแบคทีเรียที่เป็นตัวก่อโรคเข้าไปพื้นที่อยู่เยอะไม่มีเจ้าถิ่นใช่ไหมโอ้เพิ่มจำนวนได้เต็มที่เลยใช่ไหมครับพอแบคทีเรียที่ เพิ่มจำนวนได้เต็มที่เนี่ยเป็นโทษต่อร่างกายเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ย พอเรากินยาปฏิชีวนะไม่ต่อเนื่องที่ครูอธิบายไปแล้วมีตัวที่ดื้อยาอยู่ใช่ไหม พอยาปฏิชีวนะตัวกินเข้าไปปุ๊บก็ไม่ สามารถทำลายมันได้แล้วพอไม่สามารถทำลายมันได้แล้วเป็นยังไงครับมันก็จะพัฒนากลายเป็น superbug นะครับ superbug ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ ไม่มียารักษานะครับไม่มียาอะไรที่จะไปฆ่ามันได้สุดท้ายมันก็ทำให้เราเสียชีวิตนั่นเอง เนี่ยก็คือ สาเหตุนะครับจริงสาเหตุมันเกิดจากการที่เราใช้ยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อนะครับเป็นปัญหาของโลกนะครับรวมถึงปัญหาของคนไทยด้วยนะครับเพราะนั้นครับไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะเป็นหวัดนะครับหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสนะหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสเราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับอันเนี้ยเชื้อไวรัส ไม่สามารถทำลายได้ด้วยยาปฏิชีวนะ กินยาปฏิชีวนะเข้าไปไม่ได้ไปฆ่าเชื้อไวรัสนะครับนะ เพราะนั้นไม่ต้องกินนะครับ เป็นหวัดนะก็กินน้ำองน้ำอุ่นไปนะครับ รักษาตามอาการมีไข้ก็กินยาลดไข้แค่นั้นเองก็พอนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับนะมันจะไปทำลายเชื้อไวรัสนั่นเอง อาการดีขึ้นเพราะภูมิคุ้มกันนะครับ มีแอนติบอดีไปทำลายไวรัส เห็นไหมลูกท้องเสียครับ ก็ไม่ต้องไปกินยาปฏิชีวนะนะครับ ถ้ามันไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ ก็ดื่มเกลือแร่ใช่ไหมครับเนาะรับประทานยาแก้ปวดท้องแค่นั้นเองถ้ามีอาการปวดบิดนะครับ สุดท้ายแล้วลูกมันก็เพื่อตัวเราเองนะครับ แล้วก็นี่แหละนะครับ ต่อไปเวลาที่เราป่วยนะครับ เราจะได้มียารักษานะครับ ไม่มีเชื้อดื้อยาในร่างกายของเราโอเคนะครับเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 7 นะครับ อาณาจักรมอเนอรานะแล้วก็หวังว่านักเรียนจะเห็นประโยชน์นะครับ การใช้ประโยชน์จากแบคทีเรีย นอกจากจะเป็นโทษและแบคทีเรียประโยชน์ก็มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ